สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลลาวพัฒนาและก็ เป็นการให้แนวทางต่อของ นะครับผม ส้มตำลาวของวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางและผลสรุปกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น และเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ครับมาดูแนวทางกันเลยครับ ครับผม ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นสูตรนะครับเป็นสูตร เอาทำให้ชมนะครับ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด งวดที่6ก็คือตรงนี้นะครับวันที่4กรกฎาคม2568นะครับ ถ้าทำย้อนขึ้นไปนู้นนะครับผมมันจะมาทั้งบนทั้งล่างสลับกันอยู่นะครับ แต่นะครับผมมันจะมาล่างมากกว่าบนเลขราชจึงเขียนสูตรนี้ว่า นะครับ ตำลาวล่างกันบนนะครับแต่ ต้องกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่มาล่างมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ทำไมต้องคัดมาเฉพาะแถวนี้ลงมาเพราะมันวิ่งล่างครับ มันวิ่งล่างก็เลยอยากให้ชมว่าวิ่งล่าง นะครับ ทั้งหมดนี้ครับผม นะครับ สูตร1ได้4ตัวสูตร2ได้4ตัวเมื่อนำมาประกบจะได้ทั้งหมด16คู่เจาะ16คู่เจาะนั้นเลขราชทราบดีครับว่าเยอะก็จะทำการตัดด้วยตัวเด่นนะครับ อย่างวันที่งวดที่ออก16 32 28ประกบแล้วจะได้32บนนะครับ 32 32ล่าง28บนนะครับ ตัวเด่นก็มา1 2 3เข้า2กับ3นะครับ3มาที่ล่าง2มาที่ล่างและ2มาที่บนนะครับเนี่ยดีใจด้วยครับ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับได้ทั้งคู่เจาะคู่เน้นนะครับ ได้ทั้งรูด นี่คือวิธีการนะครับ ทีนี้งวดต่อมาครับ นะครับ ก็ได้16คู่เหมือนเดิมครับแต่เข้าล่างนะครับเข้า47ตัวเด่นแล้วก็เข้า4นะครับ ก็มา47นะครับเมื่อ16คู่นี้นะครับเด่น4เราก็จะได้แค่4คู่เจาะใน16คู่เจาะนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านดูไม่เป็นนะครับผมท่านมาเห็นว่าเอามันเยอะ ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็จะมองเห็นตัวเลขและก็มีเขาเรียกว่า สภาวะติดลบ เมื่อติดลบแล้วท่านก็ไม่ทำความเข้าใจตัวเลขเมื่อจะนำไปใช้งานมันก็เป็นสภาวะติดลบ อย่างนี้เลขราชทำให้ชมอย่างนี้ครับ ถึงแม้จะเป็น16คู่เจาะมันเด่น3 4 5เราก็จะได้แค่4คู่เจาะนะครับ4คู่เจาะ มาที่ล่างนะครับ ทีนี้งวดต่อมาครับผม นะครับ เข้าไปที่5 6ล่าง นี่ครับก็เด่นไปที่5นะครับ ก็ได้5 6นะครับผม งวดต่อมาที่ออก22ที่นะครับสูตรที่เลขราชได้22นะครับงวดที่ผ่านมาเข้า22นะครับก็มาจากสูตรนี้ นะครับก็เด่นไปที่1 2 3ก็เข้า2นะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้งวดที่ผ่านมาเข้า22เดินสูตรต่อจะได้ทั้งหมดตัวนี้ครับ เดินไปที่3 4 5นี่ครับ3 4 5จาก16คู่ก็เหลือ9คู่ นะครับ เหลือ9คู่ตรงนี้ นะครับ ใน9คู่ตรงนี้ ถ้ามันเยอะไปเลยครับใช้สูตรนี้มาช่วยอีก เอาใช้สูตร10คู่เจาะมาช่วย10คู่เจาะมาช่วย จะเห็นได้ว่าไม่มี5เลยนะครับ ไม่มี5เลยครับนี่ก็จะเหลือแค่ นะครับเพราะนั้นก็จะเหลือแค่8คู่เจาะ ใน8คู่เจาะนี้ชนตัวไหนครับ ชน1 3 3 1 1 7ไม่ชน4 7ชน4 7ชน4 1ชน3 7ชน3 4ได้แค่5คู่ครับใน16คู่เหลือ5คู่ ใน16คู่เหลือ5คู่ ในสูตรนี้10คู่เหลือ5คู่ ใช้สูตรบัดดี้คือสูตรนี้16คู่สูตรนี้16คู่ ใช้สูตรเต็ม16 16มาดูซิว่าชนตัวไหนชนไปที่31ยังชนอยู่นะครับเป็น3ครั้ง ชนไปที่14เป็น3ครั้ง ชนไปที่43เป็น3ครั้ง นอกนั้นชนไหมครับ นอกนั้นไม่ชนมันเหลือตัวเด่นตรงนี้ เหลือไปที่คู่เจาะ31 37 31 41 34ตัวรองก็คือ37 47แต่เลขราชไม่เอา เลขราชมาเขียนตรงว่าสรุปตรงนี้ สรุปตรงนี้ ทีนี้ในส่วนที่สรุป เด่นก็จะเหลือแค่3กับ4เพราะไม่มี5นี่พูดถึงว่าล่างกันบน แต่อย่าลืมว่า5เนี่ยมันมาโผล่ที่นี่ครับมี95อาจจะมาได้ทั้ง3 4 5นี่คือสายออกกำลังกายแต่เราพูดถึงล่างกันบนก่อน เมื่อล่างกันบนจะเห็นว่าเลขราชให้เด่นไปที่3เด่นที่3นะครับ นะครับ3กับ4ให้เด่นไปที่3นะครับ มีตัวใดบ้างครับมี3 1ตามที่ได้ติ๊กไว้นะครับ3 1 4 1 3 4นะครับ3คู่เจาะ ส่วน FC ไม่ชอบ อาจจะไม่ชอบตามที่เลขจับให้ ท่านก็ใช้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาไปจับได้ตามใจชอบเลยเพราะว่าเราทำให้ดูถึงหลายๆสูตรแล้วนะครับ เมื่อหลายๆสูตรนั้นนำมาชนกันแล้วนะจะเห็นว่ามันชนแค่นี้นะครับ จริงๆนะสูตร17 17นี่ชนไป2สูตรแต่เลขราชไม่เอา นะครับ17ชน2สูตรเลขราชไม่เอา ไม่เอามา ตัวไหนที่ชน2สูตรเลขราชไม่เอามา แต่โอกาสที่เขาจะมาก็มาได้นะครับ FC นี่คือ เหตุว่าทำไมเลขราชไม่เอามาคือกลัวมันเยอะ นะครับ ทีนี้บนนะครับผม นะครับบนนี้เลขราชไม่ได้ทำสูตรให้นะครับ แต่ถ้ามันออกก็จะลงสูตรให้ในคราวหน้าต่อไปนะครับ บนนี้เลขราชวางรูดไว้8กับ9เน้นไปที่9 9ก็มี8 9นะครับ29 39 59นะครับ5คู่ 5คู่นี้เลขราชจับให้เป็นไกด์ไลน์3189 3192 3195นะครับ แค่นี้ นะครับ ก็สำหรับนะครับผม แนวทางตำลาวของวันที่4กรกฎาคม2568ก็มีเท่านี้ครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ